วัสดุในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะนักเรียน ในชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยกันไปแล้วนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัสดุกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่ 61 กันนะคะ เพื่อเป็นเอกสารประกอบการเรียนค่ะ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุ เมื่อเราทำให้วัสดุบางอย่างร้อนขึ้น หรือทำให้เย็นลง วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ยกตัวอย่างเช่น หากทำให้เนยร้อนขึ้น เนยจะเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นของเหลว หรือหากนำน้ำไปแช่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็น น้ำจะเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นน้ำแข็งก้อนค่ะ กิจกรรมลองทำดู ดูภาพแล้วตอบคำถาม เรามาทำกิจกรรมนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งของในภาพคือ นักเรียนคิดว่าสิ่งของในภาพคืออะไรคะ สิ่งของในภาพก็คือ ขนมปังค่ะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ การกระทำที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคืออะไรคะ จากขนมปังที่มันทำไมคะ ที่มันออกสีครีมๆขาวๆ กลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม นักเรียนคิดว่า อะไรที่ทำให้มันเป็นสีน้ำตาลเข้มคะ ใช่แล้วค่ะ การทำให้ร้อนขึ้นค่ะ นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เมื่อเราทำให้ขนมปังร้อนขึ้น ใช่ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงของขนมปังเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงคือ ขนมปังเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ จากสีครีมกลายเป็นสีน้ำตาลและพองตัวขึ้นค่ะ ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ ต่อมาข้อที่2นะคะ สิ่งของในภาพคืออะไรคะนักเรียน ก็คือน้ำผลไม้ผสมเยลลี่ค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าการกระทำที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคืออะไรคะ นักเรียนคิดออกไหมเอ่ย จากน้ำกลายเป็นก้อนแข็ง นั่นก็คือการทำให้เย็นลงค่ะ นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จากที่เป็นของเหลวนะคะ มันก็กลายเป็นก้อนสี่เหลี่ยม นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างค่ะ ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ สำหรับในหน้าที่ 67 นะคะ นักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปส่งครูนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกเขียนฝึกทำดูค่ะ จากกิจกรรมในหน้าที่ 61 นะคะทำให้เราทราบว่า เมื่อเราทำให้วัสดุร้อนขึ้น หรือทำให้วัสดุเย็นลง วัสดุต่างๆ อาจมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง สี หรือลักษณะภายนอกอื่นๆ ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การให้ความร้อน คือกระบวนการเพิ่มความร้อนให้แก่วัสดุ เพื่อให้วัสดุมีอุณหภูมิสูงขึ้น เช่น การเผา การตากแดดค่ะ การให้ความเย็น คือกระบวนการกำจัดความร้อนออกจากวัสดุ เพื่อให้วัสดุมีอุณหภูมิลดลง เช่น การนำไปแช่แข็ง การตั้งทิ้งไว้ โดยไม่ให้ความร้อนเพิ่มค่ะ มาดูตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของวัสดุ เมื่อทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลงนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่ 64 นะคะ เพื่อเป็นเอกสารประกอบการเรียนค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ อิฐนะคะ การเผาก้อนดินเหนียวเพื่อทำเป็นอิฐทำให้สีและความแข็งของดินเหนียวเปลี่ยนไป นั่นก็หมายความว่าก้อนอิฐนะคะ จากที่ยังไม่ได้เผา ยังไม่ได้ให้ความร้อนเนี่ย ก้อนอิฐก็ยังเป็นก้อนอิฐที่นิ่มนะคะ เมื่อถูกน้ำมันก็จะละลายได้นะคะ สีมันก็ยังอ่อนๆอยู่ แต่เมื่อถูกความร้อนนะคะ ให้ความร้อนเอาก้อนอิฐไปเผา ก้อนอิฐก็จะมีความแข็งนะคะ เมื่อถูกน้ำนะคะ มันก็จะไม่ละลาย และสีของก้อนอิฐก็จะเข้มขึ้นค่ะ ต่อไปนักเรียนดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ การทำข้าวโพดคั่ว เป็นการให้ความร้อนแก่เมล็ดข้าวโพดนะคะทำให้รูปร่างของเมล็ดข้าวโพดเนี่ยเปลี่ยนไป นักเรียนดูจากภาพค่ะ ในภาพนะคะก็จะเป็นเมล็ดข้าวโพดที่อยู่ในฝักมีลักษณะเป็นสีเหลือง เมื่อเราเอาไปผ่านความร้อนเอาไปคั่วนะคะทำให้เมล็ดข้าวโพดเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ ก็กลายเป็นสีเหลืองนวลๆสีเหลืองอ่อนนะคะ เมล็ดข้าวโพดก็จะแตกออกนะคะ เหมือนในภาพค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ การเป่าแก้ว การเป่าแก้วเป็นการให้ความร้อนจนแก้วหลอม แล้วดัดให้เป็นรูปร่างต่างๆได้นะคะ จากตัวอย่างเนี่ยคือแก้วเนี่ยมันอยู่ในสถานะของแข็งนะคะ เมื่อมันถูกความร้อนมันก็จะอ่อน แล้วก็กลายเป็นของเหลวได้ ดังนั้นเขาก็เลยใช้วิธีการให้ความร้อนนะคะ ให้แก้วมันมีความอ่อน มีการหลอมละลายนะคะ แล้วสามารถขึ้นรูปร่างเป็นรูปต่างๆได้นะคะ เหมือนในภาพ เยลลี่หรือวุ้น เมื่อนำน้ำอุ่นผสมกับเยลลี่หรือวุ้น แล้วตั้งทิ้งไว้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ จากในภาพนะคะ ตอนแรกนะคะก็จะอยู่ในสถานะของเหลวนะคะ เมื่อเราเอาวุ้นนะคะ หรือเยลลี่เนี่ย ตอนแรกมันคงจะเป็นผงนะคะ ผสมกับน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตอนนั้นน้ำยังอุ่นอยู่ ยังอยู่ในสถานะของเหลวนะคะ แต่เมื่อเราตั้งทิ้งเอาไว้นะคะ ในระยะเวลาหนึ่งจนน้ำอุ่นเนี่ยเย็นลง ก็จะทำให้ตัวเยลลี่นะคะ แข็งตัว จึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จากสถานะของเหลวก็กลายเป็นของแข็งค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 5 นะคะ น้ำค่ะ เมื่อนำน้ำไปให้ความเย็นจัด จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างกลายเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ ในตอนแรกนะคะ น้ำจะอยู่ในสถานะของเหลว เมื่อเราเอาไปแช่ตู้เย็น เอาไปแช่แข็งนะคะ ก็จะทำให้จากน้ำที่อยู่ในสถานะของเหลว กลายเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ในสถานะของแข็งค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่ 66 นะคะ คำสั่งคือ ขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องที่ทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ในนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องนะคะ ช่องที่ 1 คือวัตถุ ช่องที่ 2 คือการกระทำและแยกย่อยก็คือทำให้ร้อนขึ้น หรือทำให้เย็นลงนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อค่ะ นักเรียนดูนะคะ มีอะไรบ้าง มีเทียนไข ไข่ไก่ น้ำเปล่า น้ำเปล่า แล้วก็น้ำกีวี ไก่นะคะ ทีนี้เขาบอกอะไรเราบ้าง ข้อที่ 1 นะคะ จากเทียนไขที่เป็นแบบปกตินะคะ จากนั้นก็หลอมละลาย นักเรียนคิดว่าการทำให้ร้อนขึ้นหรือทำให้เย็นลงคะ ทำให้เทียนไขกลายเป็นแบบนี้ นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ สำหรับข้อที่ 2 นะคะ จากไข่ไก่ดิบๆ ข้างในกลายเป็นของเหลวเนี่ย แล้วกลายเป็นของแข็ง นักเรียนคิดว่าทำให้ร้อนขึ้นหรือทำให้เย็นลงคะ ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ น้ำในแก้วน้ำนะคะ จากของเหลวนะคะ กลายเป็นอะไรคะ เป็นน้ำเดือด อะไรคะที่ทำให้น้ำในอุณหภูมิปกติกลายเป็นน้ำเดือดได้ ทำให้ร้อนขึ้นหรือว่าทำให้เย็นลงคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 น้ำเปล่า น้ำเปล่าอุณหภูมิปกติ กลายเป็นก้อนน้ำแข็ง นักเรียนคิดว่าการกระทำอะไรคะทำให้น้ำเปล่ากลายเป็นก้อนน้ำแข็ง ทำให้ร้อนขึ้นหรือว่าทำให้เย็นลงคะ ต่อมาข้อที่ 5 นะคะ น้ำกีวีอยู่ในสถานะของเหลวนะคะ อยู่ๆกลายเป็นแท่งไอติมเลย นักเรียนคิดว่าการกระทำอะไรคะทำให้มันกลายเป็นแท่งไอติมได้ทำให้ร้อนขึ้นหรือว่าทำให้เย็นลงคะขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ไก่ จากไก่ดิบกลายเป็นไก่สุก นักเรียนคิดว่าทำให้ร้อนขึ้น หรือว่าทำให้เย็นลงคะ นักเรียนก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 66 และถ่ายรูปส่งคุณครูทางไลน์ส่วนตัวนะคะ ส่งเฉพาะหน้าที่ 66 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ